พร้อมนะฮะรอบที่สองย้อนสอนครับ <laughs> ว่ารอบแรกไม่ร่วงถือว่าผ่านนะฮะ โอ้โหรอบนี้ก็น่าจะผ่านนะฮะ ดูจากการจับขาหนีบที่มั่นคงมากครับ โอ้สุดยอดจริงดูเลยฮะเลเวลขนาดนี้ครับ ดีครับจะผ่านแล้วครับรอบที่สองกำลังจะผ่านครับ โอ้โหสุดยอดจริง
เฮ้ยมึงยังตายตอนจบอยู่วะ
เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไป
พอเลยไปแล้ว